สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาพับ ดอกกุหลาบใบเตยค่ะ มี FC ขอมาแพรวจัดให้นะคะ วิธีพับง่ายๆสวยๆให้แน่นดีโดยที่ไม่ต้องมัดและก็ไม่ต้องแม็กเลยนะคะนำมา จับรวมใส่กันเป็นช่อไหว้พระ ใส่แจกันไหว้พระแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการพับให้แน่นดี ไม่หลุดไม่ลุ่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของใบเตยกันนะคะ ใบเตยเลือกที่สดใหม่ใบใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ค่ะ ผ้าชุบน้ำ เช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเราเช็ดทำความสะอาดใบเตยของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการพับกันค่ะ นำใบเตยมา จากนั้นจับตรงนี้เหลือก้านไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ใครจะทำก้านสั้นยาวมากน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นพับลงมาแบบนี้ค่ะ พับให้ตั้งฉากกันแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็พับตรงนี้เข้ามาค่ะ ประมาณนี้แล้วก็พับข้างบน ลงมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้น ม้วนเข้ามาค่ะ 1 2 3 รอบนะคะ ทำเป็นเกสรก่อนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราเนี่ยค่ะม้วนออก แล้วก็พับเข้ามา ม้วนออกพับเข้ามาค่ะ ม้วนออกพับเข้ามาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนิ้วโป้ง กดไว้ข้างบน นิ้วชี้ช้อนข้างล่างแบบนี้ค่ะ จะทำให้แน่นดีพับง่ายขึ้นนะคะ พับแล้วก็ม้วนไปพับม้วนไปแบบนี้ค่ะ ใครจะเอาแน่นมากแน่นน้อยค่ะแล้วแต่ตามชอบนะคะ พับม้วนไปจนเหลือประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพับเก็บข้างล่าง 1 2 แล้วก็ 3 ครั้งที่ 4 จากนั้นก็ฉีกตรงเนี้ยค่ะโคนนิดนึง ฉีกให้มีรูนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะม้วนเอา ตรงปลายใบเตยของเราค่ะ สอดข้ามมานะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาปั๊บ แล้วก็ ตรงนี้นิ้วโป้งดันขึ้นให้แน่นดีนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ได้ดอกกุหลาบใบเตยง่ายๆสีสวยค่ะแน่นดีไม่มีหลุดโดยที่ไม่ต้องใช้หนังยางมัดโดยที่ไม่ต้องแม็กเลยนะคะ พักไว้ ค่อยนำไปจัดเป็นช่อค่ะจัดทรงให้สวยงาม ง่ายๆสวยๆนะคะ แน่นดีโดยที่ไม่ต้องมัดไม่ต้องแม็กเลยค่ะ หรือใครจะทำเป็นดอกใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ พับลงมาให้เป็นฉากแบบนี้พับเข้ามาปุ๊บ แล้วก็พับลงมาก็ประมาณนี้เหมือนกันจากนั้นพับม้วนมา1 2หรือ3ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขียวแล้วก็ข้างในแบบนี้ ม้วนออก พับเข้ามา พับออกม้วนเข้ามา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพับออกม้วนเข้ามาข้าง บนนิ้วโป้งกดข้างล่างนิ้วชี้ช้อนไว้ แบบนี้ค่ะ พับม้วนพับม้วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ พอเหลือชายประมาณนึงก็ นำใบเตยมาอีกใบหนึ่งค่ะ ตัดเฉียงเฉียงหน่อย สอดเสียบเข้าไปข้างใต้เนี่ยค่ะ แล้วก็จับม้วนเหมือนเดิมค่ะ ม้วนพับม้วนพับม้วนเหมือนเดิมนะคะ เป็นการต่อให้ดอกกุหลาบของเราดอกใหญ่ขึ้นค่ะ พับม้วนพับม้วนไปเรื่อยๆค่ะ พอเหลือประมาณนี้เราจะพับเก็บ1 2 3 4จนรอบดีนะคะจากนั้นก็ฉีกตรงโคนหน่อยนึง แล้วก็จับชายปลายใบเตยที่เหลือ สอดเสียบเก็บเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ ปั๊บ สั้นยาวมากน้อยตามชอบจากนั้นก็ดันขึ้นให้แน่นดีค่ะ นิ้วโป้งดันขึ้นให้แน่นดีจัดทรงให้สวยค่ะ ชายก็จะเหลือประมาณนี้แบบนี้เลยนะคะ จัดทรงให้สวยให้แน่นดีค่ะ แค่นี้ก็ได้ใบเตยดอกใหญ่2ใบละค่ะ พอเราพับเสร็จเรียบร้อยพับได้เยอะแล้วนะคะ ก็จับนำมา รวมกันเป็นช่อแบบนี้ค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่อยู่ข้างล่างข้างบนก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ รวมรวบ ใส่กันเป็นช่อแบบนี้นำไปจัดใส่แจกันได้เลยค่ะ รวบเป็นช่อแบบนี้ปึ๊บ ดอกกุหลาบใบเตยของเราก็พับเสร็จเรียบร้อยนะคะ แน่นดีโดยที่ไม่ต้องมัดไม่ต้องแม็กเลยค่ะ วิธีพับง่ายๆสีสวยนะคะ นำมา จับรวมกันเป็นช่อแบบนี้ใส่แจกันไหว้พระ ดีเลยนะคะ ใครมีใบเตยที่บ้านต้องจัดเลยค่ะ พับใส่แจกันไหว้พระที่บ้านเองก็ได้ หรือใครจะพับเป็นช่อขายก็ยังได้เลยนะคะ สร้างรายได้ได้ค่ะ ลองไปทำดูค่ะ วิธีพับง่ายๆสีสวยให้แน่นดีค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ